ครับวันนี้ เสียงลมอาจจะแรงนิดนึงเหมือนอยู่พัทยาลมตึงมากเลยครับมันฝนจะตกแต่ไม่ตกนะ วันนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือจะเรียกว่าเป็นการรวมรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือออฟโรดสายญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรา เคยไปสัมผัสรถประเภทนี้กันบางคันแล้วนะครับอย่างเช่น ลงรถทรงเสน่ห์นะครับหรือไม่ก็เป็นรถ ซูซูกิจิมนี่อะไรพวกนี้นะครับ วันนี้เขาได้มารวมตัวกันที่นี่นะครับแล้วก็ ผมจะพาทุกคนไป ดูกันว่ามีรถอะไรบ้างที่น่าสนใจรับรองน่าสนใจแน่ครับ มาดูกลุ่มแรกเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณแอมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีครับพี่
เห็นมีหลายคันเลยมีตั้งแต่ อะไรเนี่ย
Prado เซิร์ฟ
Prado 95มีเซิร์ฟมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับผม
แนะนำหน่อยดีกว่าว่า มันเป็นที่มายังไงครับเป็นกลุ่มไหนอะไรกันบ้าง
ก็จริงๆมันก็คือสไตล์การแต่งรถแบบญี่ปุ่นเขาที่เขาเรียกกันว่าสำนัก Flexdream ที่เขาทำกันครับ
อ่า ครับ
เราก็เหมือนกับเอาเขาเป็นแนวทางในการแต่งอะครับ
ครับ
แค่นั้นเอง
อืม
ก็คือรถ ที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยเราก็มาปรับปรุงโฉมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แค่นั้น
แต่ดูแต่ละคันนี่
เป็นในแนวทางที่คนรุ่นใหม่ทำกันครับ
ครับ ก็เห็น
คันแรกนี่จะเป็นเซิร์ฟ 136เซิร์ฟ185
อ่า อ๋อ
คันนี้จะเป็น KZ ครับ
ครับ
ก็ใส่ล้อดีนตามคอนเซ็ปต์
อ๋อล้อดีนนะครับ
ใช่ครับล้อดีนก็จะเป็นล้อแม็กที่เลียนแบบกระทะฝาตบรุ่นเก่า
อ่าครับ
ให้มันเป็น classic look
ซึ่งแพงเหมือนกัน นะ แพงเหมือนกันนะยี่ห้อนี้
แพงครับพี่ เป็น classic look
อ๋อคันนี้ก็ดูสภาพดีนะครับดู
ครับ
ค่อนข้างจะเท่เลย อ่ะ
คันนี้จะเป็น Prado 95
อ่า
แต่คันนี้คือเป็นตัว low เลยไม่มีโป่งมาตั้งแต่
ตั้งแต่แรกเลยอ๋อไม่ได้เอาออกเอง
กำเนิดใช่ครับ หายากมาก ครับ
อันนี้ก็เป็นรถประเภทรถ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถใช่ครับรถยูเอ็นแล้วก็เป็นรถข้าราชการรถหน่วยงานราชการในบ้านเรา
UN อะไรไหม อ๋อ
อันนี้เขาจะแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยใส่ rack มี awning ครับเดิมจะเป็นไฟไม่ใช่ไฟกลมเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นไฟกลม
ครับ อ๋อ
ใส่กระจังแต่งครับทะเบียน95ด้วย
ครับ อืม
คันนี้ค่อนข้างหายากครับ
อันนี้เขา restore ใหม่เปล่าหรือต้องนี้แน่นอนเนอะ
คันนี้ยังครับ
ยังอยู่เหรอ
คันนี้ยังรถมาสภาพนี้เลยครับแต่เขาจะเก็บงานพวกช่วงล่างเครื่องกันก่อน
โห อ๋อ
ถ้า restore จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ผมไม่น่าโอ้โหดูเหมือน
ใช่ครับ
ไม่ได้ผ่านอะไรมาเท่าไหร่นะ โอ้แจ๋วเลยครับ
คันนี้ก็จะเป็นคันต่อมาจะเป็น VX80 แต่ GX80 คือตัว
โอ้นี่ก็ ครับ
low ครับ อันนี้ low แท้ๆเลย แต่เอามาทำเป็นสไตล์ Flex ญี่ปุ่นเลยครับ
ครับ
สังเกตสติกเกอร์
ครับ
ทุกอย่างก็จะเข้ากันด้วยความเงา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  คิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับรถแต่ละคันมันจะมีคอนเซ็ปต์
โอ้ อย่างนี้ต้องขัดอย่างเดียวนะไม่ขัดให้สกปรกนี่ยุ่งเลยนะ
ใช่ครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ
ครับ โอ้
ค่อนข้างจะหายาก แต่ภายในคันนี้ก็เอาตัวท็อปมาใส่
อ๋อครับ
ไม่ได้เป็นตัว low
แต่ข้างในขอสบายหน่อย
เน้นความสะดวกสบาย ใช่ครับ
ข้างนอกยัง ดิบๆได้นะครับ เรามาข้ามมาดูฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้นี่พาโดสามประตู
คันนี้ Prado 90 ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเน้นการดัดแปลงครับ
ครับ อ๋อ
ก็ทางอันนี้คือสั่งญี่ปุ่นมาเลย เพราะว่า
อันนี้เครื่องอะไรครับเครื่อง
คันนี้เดิมเป็นเครื่อง 2007 เบนซินครับ
ดีเซล ครับ อ๋อเบนซิน
แต่คันนี้วางเครื่องดีเซลแล้ว D4D
อืม
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ภายในทำใหม่
อืม
คันนี้ restore ทั้งคัน full ทั้งคันตั้ง้แต่ช่วงล่างสีทุกอย่างใหม่หมด
โอ อืม
สิ่งที่หายากที่สุดใน Prado 95 ก็คือเนี่ยไฟมุมส้ม
มันคือไฟซิ่งหรือไฟ
ใช่ครับเป็นไฟสีส้มใช่ครับ
แต่ง
ถ้าคนเล่นสาย Prado เขาจะรู้เลยว่าอยากได้
ไม่ใช่จากโรงงานไม่มีสีนี้
ไม่มีครับจริงๆมันมีมันจะเป็นสเปคนอกแต่มันไม่มีละ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นของแต่ง
โอ้
ครับผมหายากเนี่ยเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่
อืม
คันนี้คือเดิมเลยเดิมๆมาอย่างนี้
มันมีโป่งก็เลยดูกว้างกว่าคันนู้นเยอะคันนู้นยังดูผอมมาหน่อย
ใช่ครับ คันนี้ก็ไททัน
โอ้นี่เดี๋ยวนี่ไททันตอนเดียวขับสี่
แต่ว่าใส่ล้อดินโคโลราโด ครับ
สวยครับสวยครับ
อันนี้ก็เป็นจี๊ปครับใส่ล้อดิน
อ๋อ มีตัวแทนจำหน่ายไหมล้อดีเนี่ยรู้สึกทุกคนใส่หมดเลย
ส่วนใหญ่เขา ก็สั่งกันเข้ามาเองครับ
สั่งกันเอง
GX80
ครับ
แต่เป็นตัวสุดท้ายครับปี 97
ก็จะไม่เหมือน
อันนั้นเป็นปี 94 อันนี้ 97 คันนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นภายในสีน้ำตาล
94 ครับ อ๋อ
ผ้าเบาะเดิมคันนี้จะเน้นทรงเดิมเลยครับ snorkel
ครับ
เนี่ย snorkel เดิมของเขาเลย
ครับ
ของเขาอันนี้ผ้าเบาะเดิมๆหายากมากเป็นภายในสีน้ำตาลครับ
อ๋อ เบาะก็สภาพดีด้วยนะเบาะไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรนะ
ใช่ อันนี้ดูได้ครับ แต่คันนี้เขาใส่พวงมาลัยนาดี้
ครับอ๋อซิ่งนิดนึง
เนี่ย ฮะ ก็จะเน้นคลาสสิก
อ๋อ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
เกียร์ธรรมดาครับถ้าเป็นตัว low ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นเบาะสองแถวแบบนั่งหันหน้าชนกันนะครับพี่
อ๋อครับ อ๋อครับ
มันจะเปิดมาตู้ข้าวครับ เนี่ยมันจะเปิดแบบนี้
อ๋อโอ้ยนี่เปิดไม่ค่อยเห็นเปิดอย่างนี้นะ
ใช่เขาจะเรียกเปิดแบบตู้ข้าว
มันมีกี่รุ่นครับ Toyota ที่เปิดอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคย
ก็จะมีในตัวโลเนี่ยครับ ของ 80เนี่ยครับก็จะ
นะฮะ แล้วคันนู้นไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยใช่ไหม
คันนู้นก็ตู้ข้าวเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ครับผม อันนี้จะหายากหน่อย
อ่าครับ ก็ดีผมไม่เคยสังเกตประตูอย่างนี้นะ วันนี้นี่แจ๋วเลยเนี่ย
คันนี้เป็น VX80
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ
แต่เป็นกระบะ
ทำไมเมื่อกี้ผม
คันนี้เป็นรถ custom ครับ
อ๋อ custom
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ผมเห็นข้างหน้าผมไม่สังเกตมันมีอะไรพิเศษนะครับเนี่ย
ข้างหน้าเหมือนเลยครับเหมือน VX80 ทั่วไปเลย
อ๋อโอเค custom คือทำไงบ้างครับ
ก็เป็นกระบะครับทำเป็นกระบะจริงๆมันก็จะเป็นยาวแบบนี้ครับพี่
อ๋อครับ
จะทำเป็นกระบะ
แล้วใส่กระบะท้ายของอะไรเอ่ยหรือตัดแล้วก็
ก็ตัดเขาจะใช้วิธีตัดเอาครับ
อ๋อตัด
แนวสันประตูอะไรยังเหมือนเดิมอยู่เลยครับ
อ๋อ
ถ้าดูจากเส้นน่ะซ้ายขวาด้วยฮะ
ครับ
มันยังอยู่เหมือนเดิม
เออนี่แปลกเลยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมืองไทยมี2คันนะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นอยู่2คัน
อ๋อ
ครับ เป็นรถ custom
โอ้นี่สวย
ถัดไปก็จะเป็น Prado 95 ครับ
นี่เรียงอะไรนะสี่สีห้าสี
ใช่ครับ เอาไปถึงกันเลยเป็นที่เขาเรียกสไตล์ Flexdream ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นล้อดีน
ครับ
แต่คันนู้นก็จะเป็นล้อดีนแคลิฟอร์เนียอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
กันชนเหล็กอันนั้นกันชนดำ
ครับ อันไหนเขานิยมกว่ากันนะกันชน
จะใส่กันชนดำกันชนเหล็กจะหายาก
อ๋อ
ของจะต้องสั่งญี่ปุ่นมา
อันนี้หายากเหมือนกัน
อันนี้เป็นไฟพ่นครับพ่นสีเอาเพราะว่าไฟมันหายากแต่เนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็นแถบอันนี้ก็หายากเหมือนกันครับ
อันนี้มันไม่มีล้อเลนส์มันไม่มี
อันนี้เดิมๆมันเป็นใสเนี่ยครับแล้วเขาก็พ่นสีเอา
ตัว reflector อ๋อเหรอ อ๋อ
เพื่อให้ดูเป็
ครับ
นสีส้มนะครับ คันนี้ก็แต่คันนี้เขาเป็นล้อกระทะฝาตบแท้
อืม
ฝาตบ Toyota แท้
อ๋อเหรอ
แต่ก็เป็นงาน custom บ้านเราที่เขาทำกัน
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็จะมี rack มีอะไรนิดหน่อย
พวกแต่ง 95 Flexdream นี่คิดว่าประเทศไทยมีเยอะไหมมีกี่คัน
ก็แล้วแต่สไตล์คน เยอะครับเท่าที่ผ่านเท่าที่ผมรู้อ่ะผมว่าน่าจะประมาณเกือบ30คัน
เยอะนะ โอ้ น่า
มีแบบที่เขาไม่ค่อยออกสื่ออะไรก็มีครับคือทำ
<laughs> อย่างเราผมเห็นสีม่วงอะขายอยู่ต้องมีคันสองคันแล้วที่เอาสีม่วงเดิมมาทำอะ
คือมัน ที่คนชอบทำ951มันลุกมันได้
ครับ
ไซส์รถมันใช้งานได้จริงครับ
ครับ
ไม่ใหญ่มาก แล้วก็
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันยังเป็นตัวที่ Toyota เรานำเข้าครับ
ครับ
อะไหล่มันยังมีอยู่
อ๋อดูแลง่าย
มันยังมีให้ใช้อยู่ครับ แล้วก็รถค่อนข้างพอเป็น Land Cruiser ความทนทานมันก็ค่อนข้างเยอะ
ครับมีหลายแบบนะกระจัง
ใช่กระจังหลายแบบ
นี่ก็อีกแบบหนึ่ง
อันนี้จะเป็นกระจังเดิมครับแต่มาทำสีดำ
เดิม อ๋อใช่โอเค
แต่นั้นเป็นกระจังแต่ง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกระจังแต่งจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
ของแต่งเยอะนะ
คันนี้เขาก็จะเล่นภายในเหมือนกันนะภายในเขาก็ทำเหมือนกันญี่ปุ่นก็จะใช้ผ้าเป็นผ้าเพชรตันพวงมาลัยจะเป็นลายไม้เหมือนกัน
อ๋อครับ ครับ ผ้าเบเนตันนี่หมายถึงว่ายี่ห้อ
ยี่ห้อเพชรตันครับ
อืม
FJ รุ่นเก่าอะครับ
ครับ
เอามา custom ทำกันเอง
แต่สีน่ารักหมดเลยนะโอ้ดู
ใช่ครับ รถสไตล์นี้สีมันจะต้องแบบ
ใช่ใช่ก็มันจะเป็น earth tone หน่อยป่ะไม่ใช่
แปลกๆ หน่อย พาสเทลเขาจะเรียกพาสเทลครับบางคนก็จะเอาสีโฟก
ไม่ต้องพาสเทล ครับ
สีแลนด์โรเวอร์
ครับ
สีปอร์ตอะไรพวกนี้ครับมาเลือกกัน
อ๋อ สนุกเลยนะรุ่นนี้
แล้วแต่ ใช่ครับมันจะหลากหลายวาไรตี้มากครับ
<laughs>
ครับผม
โอเค ช่วย Subscribe Like Share Go and Flow เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ